ค่ะทำไมถึงเลือกมาเสริมความงามที่ธีรพรนะคะ ก็หนึ่งเลยก็คือเชื่อมั่นในทีมแพทย์ของธีรพรว่าทุกท่านที่มามาดูแลเราเนี่ยคือมีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ก่อนจะทำอะไรก็ศึกษามาก่อน แล้วก็เลือกที่นี่ค่ะ เหตุผลที่สองที่เลือกมาทำที่นี่ก็เพราะว่า คือดูรีวิวต่างๆอะไรเงี้ยเห็นแต่ละเคสที่ทำออกมาแล้วว่าเฮ้ยสวยอะแล้วเวลาเราเดินเข้ามา มา consult ครั้งแรกเลย ทุกคนที่เนี่ยแบบ แม้กระทั่งพนักงานที่ดูแลเราอะไรเงี้ยเฮ้ยทำไมเขาออกสวยตาเขาดูหวานจังเลยอะไรเงี้ยเหตุผลที่สามก็เข้ามาที่นี่มีความรู้สึกว่า มันคืออบอุ่น ดูแลมันเป็นครอบครัวมันไม่ใช่ธุรกิจ มีอะไรที่แบบว่าแนะนำได้เขาก็แนะนำด้วยความจริงใจ โดยเฉพาะอาจารย์ชลธิศเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยคือให้ให้การดูแลที่ไม่ใช่แบบอืมเขาเป็นอาจารย์นะเขาแบบว่ามาดูแลเราแบบเป็นคนในครอบครัวค่ะ ก็รู้สึกว่าเข้ามาทำที่นี่เออก็ไม่ผิดหวังในเรื่องของความงาม เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นกันเองอบอุ่นอะไรประมาณนี้ค่ะ